การสร้าง Branding หรือการสร้างภาพลักษณ์บุคคลให้กับตัวเราเองนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ค่ะทุกคนเราต้องการที่จะอัปเกรดชีวิตเรานะคะ การอัปเกรดชีวิตเรานั้น สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงอยู่เสมอเลยก็คือ การหาเวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าในตัวเราให้เจอค่ะ หลายๆคนบอกว่าเรามีขีดจำกัดในเรื่องของความสามารถหรือเสน่ห์ในตัวเราจำกัดมากๆเลย เราได้แค่นี้แหละเราไปได้แค่นี้เราทำได้แค่นี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะยังแค่ไม่มีโอกาสได้ค้นหาความเป็นตัวของเราเองหรือเวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าหรือเปล่านะคะ ในหลักสูตรที่อาจารย์อ้อยมาถ่ายทำเป็นหลักสูตรออนไลน์ค่ะ ให้กับบริษัท SkillLane นะคะ ในวันนี้ค่ะหลักสูตรจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการค้นหา Branding หรือเรื่องของบุคลิกภาพในตัวเราให้เจอนะคะว่าอะไรคือเวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะมาลงเรียนและอยากที่จะพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพและเรื่องของภาพลักษณ์อย่าลืมมาลงเรียนด้วยกันนะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ของ SkillLane ค่ะ